สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตลาดข้างนอกนะคะ ก็มากินข้าวขาหมูนะคะ อร่อยนะคะ ที่ร้านนี้น้ำจิ้มเขาแซ่บดีนะคะ ข้าวขาหมูนะแต่ว่าไม่ชอบไข่นะคะ ก็เลยบอกว่ามีน้ำซุปด้วยนะคะ น้ำซุปแล้วก็นี่ข้าวขาหมูนะคะรสน้ำจิ้มเขาอร่อยดีมากเจ้านี้นะคะ แต่เราไม่เอาไข่ เราบอกแม่ค้าไข่ไม่เอานะคะ ไม่เอาไข่นะคะ ก็อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมเมนูอาหารนะคะมีหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวกินพริกนะคะจะที่นี่เขาจะมีกระเทียมกับพริกสดนะคะ กระเทียมนะคะพริกสดเนี่ยที่เห็นเห็นนะคะ อร่อยมากแล้วก็กระเทียมเม็ดเล็กๆนะคะ กินแล้วก็น้ำซุปร้อนๆนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ข้าวขาหมูนะคะ เรากินข้างนอกตลาดข้างนอกนะคะ มาซื้อกับข้าวก็เลยมานั่งกิน กินก่อนแล้วเราค่อยไปซื้อ แล้วก็มีข้าวผัดนะ ข้าวผัดก็อร่อยนะคะ ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดอร่อยด้วยนะคะ ข้าวผัดนี่ก็นะคะ หอยนะคะ หอยมีน้ำจิ้มนะคะ ส้มตำแซ่บๆนะคะ ปลากระพงนึ่งนะคะ ปลากระพงนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นอ่าข้าวมันไก่ค่ะกะเพราค่ะกะเพราปลาหมึกนะคะ ชอบเป็นของชอบมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันละกันสวัสดีนะคะ ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เมนูอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ